อ๋อเรื่องตะเกียบไก่ผมแม่งไม่ได้สังเกตจริงขอโทษนะ ผมว่าผมไม่ได้จับมันมาอย่างน้อยๆผมจำไม่ได้แล้วถ้านับไปเนี่ยบอกไม่ได้แล้วแต่ตอนที่ผมเล่นใหม่ๆเวลาจะหาซื้อไก่เนี่ยผมก็ต้องจับตะเกียบชิดมั่งละขาต้อง ชิดชิดมั่งละนี่มั่งละ แต่เดี๋ยวนี้ พอเวลาจับไก่เราจะซื้อไก่ใครสักตัวเราก็ไม่เคยดูแข้งดูกระดูกดูนู่นดูนี่นะแม้กระทั่งไก่ผมนะคือผมเตะดูแม่นผมก็ว่ามันเก่ง เท่านั้นเองไม่เคยจับเลยจริงไม่เคยจับเลย นะครับแล้วก็นักแข้งก็แม่งไม่เคยไม่เคยดูเลยด้วย บางคนก็บอกแข้งอย่างงู้นแข้งอย่างนี้ คือผมถามว่าผมเชื่อไหมผมอาจจะเชื่อนะ หรือบอกไม่เชื่อก็ได้อีกผมก็ตรงๆเพราะว่าทำไมเพราะผมแม่งดูไม่เป็นไงคือผมโง่ไงคือผมดูไม่เป็นเนี่ย ลาวอยู่ที่ไหนครับอยู่ที่โพนโฮงกับน้ำงึมครับหรือเขตพิเศษสองที่น้ำงึมอ่ะนะครับ คือ คือเราดูไม่เป็นอ่ะจะบอกไอ้หาแข้งเราเชื่อไม่เชื่อก็ไม่ได้นะครับแต่จะให้ผมเชื่อก็ไม่ได้อีกเพราะผมแม่งดูแข้งไม่เป็นไง ผมดูแม่นอย่างเดียว ผมจะเล่าให้ฟังนะ ก็ถือว่า จะบอกเป็นครูบาอาจารย์ก็ไม่ใช่นะแต่ว่าแบบแต่เราก็นับถือเขานะในรุ่นพี่นะ เรียกหมอชาหมอชาหมอชานะ เมื่อก่อนอยู่ลาดพร้าวร้อยสิบสอง แกเนี่ยจะเป็นเซียนแข้งเลย แกเนี่ยจะเป็นเซียนแข้งเลย แกนี่เป็นเซียนแข้งเลยใครไปไหนก็ต้องให้แกดูแข้งขาไก่อย่างเดียวแกก็ดูตัวโน้นดีตัวนี้ดีแต่ผมอะ ไม่ชอบให้แกดูหรอก เพราะคือผมอะดูไม่เป็นพอดูไม่เป็นอะพอแกพูดมาถ้าเราไปเชื่อเขาเนี่ยเราก็ทิ้งไก่นะครับ มีวันหนึ่งแกก็ดูให้เราบ่อยอ้วนเนี้ย ไอ้ตัวเนี้ย ไอ้หาลักษณะมันดีแต่แข้งแม่งไม่ดีป่ะ แม่งแข้งแม่งขัดป่ะ มัน ไม่น่าจะ เป็นไก่ที่ดีอ่ะน่าจะแกบอกว่า มึงมันไม่รักเดิมพันเล่นต้องระวังนะโน่นนะนี่นะเฮ้ยเราบอก ผมก็ไม่พูดอะไรนะ สักแป๊บ แล้วก็บอกมึงตีมามั่งยัง บอกโอ้ หมอผมไม่ใช่ว่านะ ผมแม่งตีร้านเทิดไทยมาสองเที่ยวแล้วตัวเนี้ยแล้วชนะด้วย ชนะด้วย เออก็ดูทองคำผม เออสรุปแล้วทองคำแม่งตีห้าหกเที่ยวเลยนะตีร้านตลอดเลยเขาบอกแกก็จับขึ้นมาดูอีกทีหนึ่ง อ๋อมันมีเกล็ดตรงนี้หลบอยู่นี่เอง เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมผมถึงบอกผมไม่ดูผมไม่เชื่อ